มาเริ่มกันทุกคนนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะทำอาชีพอะไร ถึงแม้ว่าครูตั้งชื่อว่าครูนิดเนาะ ให้เราเนี่ย เป็นเหมือนเพื่อนกันนะ เป็นเหมือนกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ ให้เราจ้องตากันค่ะนะคะกล้องนี้สื่อตาของครูไปหาท่านผู้ชมนะ ลูกศิษย์ของครูทุกคนค่ะนะคะ วันนี้ เราจะทำยังไง ให้เงินไล่ล่าเราให้ผู้ชายไล่ล่าเรานะให้ผู้ชายรักเราคนเดียวซื่อสัตย์จริงใจกับเรา อืม แต่ครูบอกเลยว่าครูเน้นเรื่องการเงินนะคะ ใครที่มาติดตามครูครูจะเน้นเรื่องการเงินเพราะว่าการเงินมันสำคัญมากกับชีวิตของมนุษย์ในโลกปัจจุบันนี้ค่ะนะคะหรือว่าของอยู่ของกินเชื่อว่า บางคนอาจจะมีอยู่มีกินดีแต่บางครอบครัวอาจจะไม่ได้มีอยู่มีกินดีหรอกค่ะ นะเกิดจากอะไรนะคะ เกิดจาก โลกภายในล้วนๆค่ะนะคือผลบุญล้วนๆค่ะนะคะเออนะ เราก็ใช้คำว่ากฎแรงดูดแล้วกันเนาะอ่ะจะเรียกว่ากฎแรงดูดจะเรียกว่าผลบุญจะเรียกว่ากฎจักรวาลนะคะ หัวใจของเราเนี่ยนะคะ มันก็เต้นอยู่ทุกวันแต่ถ้าวันหนึ่งนะคะ มันไม่เต้นแล้วอ่ะ คือเราไม่โชคดีแล้วนะแต่วันนี้ให้จงทำแบบนี้ กับตัวเองนะคะเช้าแล้วก็ก่อนนอนก่อนที่คุณจะไปทำงานจะไปโรงเรียนจะเลี้ยงลูกจะทำอะไรให้ใครใครๆก็แล้วแต่ สิ่งหนึ่งที่คนสำเร็จเขาทำกันค่ะแต่คนไม่สำเร็จไม่ทำค่ะนะคะตื่นมาเขาจะขอบคุณบอกรักตัวเองก่อนค่ะ แล้วเขาก็จะนั่งสมาธิค่ะนะนั่งสมาธิประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะหรือสวดมนต์ก็ได้ค่ะแล้วก็โปรแกรมจิตส่วนครูสวดมนต์ในช่องอัศจรรย์บำเพ็ญ ก็ เพื่อนๆไปสวดด้วยกันได้นะคะ สวดมนต์ดีอย่างไรเดี๋ยวเราจะเอาหลังสมุดธรรมะ มาให้ทุกคนได้รู้ว่าการสวดมนต์นั้นดียังไงดีมากมีอานิสงส์แรงมากดีมากต่อผู้ที่สวดค่ะนะคะ จะมีอะไรหลายอย่างให้คุณได้อยากสวดมนต์แน่นอนค่ะนะคะ สำหรับคนที่ไม่อยากสวดนะคะแล้วก็โปรแกรมจิต จริงๆพอขอบคุณบอกรักตัวเองแล้วก็กอดขอบคุณนะฉันรักเธอนะ บอกกับตัวเองว่า คนบนโลกใบนี้ ใครที่ไม่รักเรา ไม่เป็นไร แต่ฉันเนี่ยจะรักตัวเอง จงขอบคุณ คนที่ออกไปจากชีวิตเราค่ะ และขอบคุณ คนที่ยังรักเราคอยช่วยเหลือเกื้อกูลเราขอบคุณค่ะ